ศุภลาภ ลักษมีต้นฉบับตอนที่เก้าสิบที่ตลาดไวยพบถามวิทยาธรด้วยความไม่พอใจว่าผู้หญิงที่เขาจับมือด้วยเป็นใครเขาเห็นกับตาของตัวเองวิทยาธรโกหกไวยพบว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดเขาจับมือกับผู้หญิงคนนั้นก็จริงแต่เธอเป็นแค่เพื่อนร่วมชั้นเรียนของเขาเธอทำแบบทดสอบไม่ผ่านและดูไม่สบายใจเขาจึงจับมือเธอเพื่อตรวจสอบเท่านั้นเขาเป็นคนซื่อสัตย์แต่ไวยพบกลับมาสงสัยในตัวเขาทั้งทั้งที่ไวยพบรู้จักเขามานานที่บ้านของสาวิตามายาตกใจเมื่อพบว่าปลั๊กไฟมีควันลอยออกมาแต่แล้วเธอก็คิดว่ามันเป็นโอกาสดีที่จะช่วยทำให้งานเธอง่ายขึ้นส่วนด้านวิทยาธรมาที่บ้านของวนิตาและรู้สึกแปลกใจเมื่อพบว่าห้องถูกตกแต่งอย่างโรแมนติกวนิตาบอกวิทยาธรว่าเธอทำเพื่อเขาและเธอกำลังรอเขาอยู่จากนั้นเธอจับมือเขาไว้บอกวันนี้เขาจะต้องพิสูจน์ให้เธอเห็นว่าเขารักเธอมากแค่ไหนวิทยาธรแก้ตัวว่าเขารู้สึกอึดอัดกับบรรยากาศในห้องพวกเขาควรจะออกไปข้างนอกกันวนิตาหยุดเขาและถามว่าทำไมเขาถึงไม่บอกเธอตรงๆว่าเขาไม่ได้รักเธอวิทยาธรบอกมันไม่ใช่แบบนั้นวนิตาบอกถ้าอย่างนั้นเขาก็ไม่ควรมอบแหวนของเธอให้กับภรรยาของเขาเธอได้พบภรรยาเขาแล้วที่ตลาดและเขาจะโกหกเธอไปจนถึงเมื่อไหร่วิทยาธรตกใจโกหกว่าภรรยาของเขาป่วยเป็นโรคไตจึงทำให้มีพฤติกรรมแปลกๆภรรยาของเขาเข้าใจผิดว่าเขาจะมอบแหวนให้เขาไม่สามารถบอกเรื่องที่ภรรยาเขาป่วยให้ใครฟังได้เธอไม่ควรจะสงสัยในตัวเขาวนิตาหลงเชื่อขอโทษเขาบอกเธอรู้ว่าเขารักเธอมากจากนั้นวิทยาธรล้มตัวนอนบนเตียงกับวนิตาโดยที่ไม่รู้ว่าเธอแอบบันทึกวิดีโอเอาไว้ที่บ้านของสาวิตามายาเห็นประกายไฟออกมาจากปลั๊กไฟและไหม้ชุดของอธิติที่วางอยู่บนโต๊ะจึงแกล้งร้องเรียกสาวิตราและศรียาสาวิตาและศรียาออกมาช่วยดับไฟพบว่าชุดของอธิติถูกไฟไหม้เสียหายมากมายาบอกสาวิตราว่ามันเป็นชุดที่อธิติจะสวมในวันครบรอบแต่งงานกับวิทยาธรสาวิตาถามศรียาว่าทำไมเธอถึงเอาปลั๊กไฟอันนี้มาใช้เพราะมันเสียศรียาบอกเธอไม่รู้ว่ามันเสียอธิติมาเห็นชุดของเธอถูกไฟไหม้ก็ตกใจถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ศรียาบอกอธิติว่ามันคงจะไม่ตอนที่เธอเอายาไปให้นิรันจันทร์อาทิติไม่พอใจศรียาและร้องไห้มายาพูดยุแย่อธิติว่าชุดเสียหายมากจนไม่อาจจะซ่อมแซมได้อธิติบอกศรียาคงไม่อยากเห็นเธอมีความสุขและชุดนี้สำคัญกับเธอมากศรียาขอโทษอธิติแต่อธิติประชดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับศรียาเพราะศรียามาจากครอบครัวที่ร่ำรวยศรียาบอกว่าเธอไม่รู้ว่าปลั๊กไฟจะไหม้อธิติบอกให้ศรียาเลิกหาข้ออ้างและบอกว่าถ้าศรียาดูแลบ้านดีกว่านี้เรื่องก็คงไม่เกิดขึ้นมายาแกล้งตำหนิศรียาที่ประมาทสาวิตาบอกให้ศรียาระมัดระวังให้มากกว่านี้จากนั้นเธอบอกศรียาว่าทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้บอกให้อธิติปล่อยเรื่องนี้ไปเพราะศรียาไม่ได้ตั้งใจอย่างน้อยไฟก็ไม่ได้ไหม้ลุกลามใหญ่โตมายาบอกศรียาทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงแต่สาวิตากลับให้อภัยศรียาอธิติถามสาวิตราว่าทำไมเธอถึงไม่เข้าข้างลูกของตัวเองแต่กลับเข้าข้างลูกสะใภ้สาวิตาบอกว่าพวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วได้อธิติเดินจากไปด้วยความไม่พอใจมายาบอกอธิติว่าเธอรู้สึกแย่เช่นกันที่ศรียาทำแบบนี้อธิติบอกให้มายาไม่จำเป็นต้องแกล้งเห็นใจเธอศรียาขอบคุณสาวิตราที่ช่วยเธอสาวิตราบอกศรียาว่ามันไม่ง่ายเลยในการดูแลบ้านมายาแกล้งศรียาโดยการแอบกดเปลี่ยนวิดีโอการทำอาหารในโทรศัพท์ของศรียาเพื่อที่จะให้ศรียาทำอาหารผิดพลาดคืนนั้นทุกคนอยู่ที่โต๊ะอาหารนิรันจันถามศรียาว่าเธอทำอะไรให้พวกเขากินศรียาเสิร์ฟอาหารให้นิรันจันกับสาวิตราในขณะที่มายายิ้มเยาะและไม่ตักอาหารที่ศรียาทำนิรันจันกินอาหารและบ้วนทิ้งถามว่ามันคืออะไรศรียาบอกเธอทำผัดกระเจี๊ยบสาวิตาชิมอาหารบอกศรียาว่ามันมีรสชาติเหมือนกล้วยศรียาบอกเธอใส่กล้วยลงไปด้วยอธิติบอกศรียาว่าไม่มีใครใส่กล้วยลงในผัดกระเจี๊ยบและถามศรียาว่าเธอไปเรียนมาจากไหนศรียาอำอึ้งบอกเธอดูจากโทรศัพท์จากนั้นเธอพบว่าเธอทำอาหารผิดเมนูสงสัยว่ามันเป็นไปได้อย่างไรไวยพบปลอบศรียาว่าเธอเพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกและมันอาจจะผิดพลาดได้สาวิตราเห็นด้วยกับไวยพบมายาตำหนิศรียาที่แย่งหน้าที่ไปจากเธอและทำผิดพลาดสองครั้งภายในวันเดียวเธอบอกสาวิตราว่าศรียาล้มเหลวในการพิสูจน์ตัวเองและขอให้สาวิตรามอบกุญแจบ้านทั้งหมดให้เธอแทนจากนั้นเธอจะแย่งกุญแจไปจากศรียาแต่สาวิตราห้ามไว้ บอกว่าศรียาอาจจะทำผิดพลาดแต่ศรียามีความซื่อสัตย์และจริงใจ มายาบอกว่าสาวิตราให้อภัยศรียาอยู่เสมอและศรียาอาจจะทำผิดพลาดอีกก็ได้สาวิตราบอกมันจะไม่เป็นแบบนั้นเพราะเธอจะสอนศรียาเกี่ยวกับงานบ้านเหมือนที่เธอเคยสอนมายาศรียาขอโทษสาวิตราที่เธอทำผิดพลาดเธอเข้าใจแล้วว่าทำไมสาวิตราถึงไม่ตำหนิมายาในวันนั้นมายาบอกว่าศรียาไม่สามารถดูแลบ้านได้ศรียาบอกว่าการดูแลบ้านมันไม่ง่ายสำหรับเธอแต่วันนี้เธอได้รู้แล้วว่าผู้หญิงไม่สามารถดูแลบ้านได้เพียงลำพังเพราะทุกคนในบ้านควรจะช่วยกันดูแลบ้านพวกเขามีกันแปดคนดังนั้นพวกเขาควรจะช่วยกันคนละไม้คนละมือมายาบอกทุกคนว่าศรียาจะให้คุณย่าที่อายุมากแล้วทำความสะอาดบ้านศรียาบอกว่าเธอหมายถึงคนอื่นๆนอกเหนือจากคุณย่าสาวิตราถามศรียาว่าเธอต้องการจะให้โรหิตกับไวยภพช่วยทำงานบ้านด้วยอย่างนั้นหรือศรียาบอกไม่ใช่แค่โรหิตกับไวยภพแต่รวมถึงนิรันจันทร์กับวิทยาธรด้วยทุกคนได้ยินก็ตกใจโรหิตถามศรียาว่าพวกเขาต้องออกไปทำงานที่ออฟฟิศตั้งแต่เช้าและยังต้องกลับมาทำงานบ้านอีกอย่างนั้นหรือศรียาบอกโรหิตว่าผู้หญิงบางคนก็ทำงานบ้านและออกไปทำงานที่ออฟฟิศเช่นกันถ้าผู้หญิงทำได้แล้วทำไมพวกเขาถึงจะทำไม่ได้ถ้าทุกคนช่วยกันดูแลบ้านก็จะไม่มีเรื่องผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นสาวิตราบอกให้ศรียาหยุดพูดเพราะทุกอย่างจะเป็นไปตามที่มันควรเป็นและให้ศรียาเก็บความคิดนั้นเอาไว้คนเดียวต่อมาสาวิตราเข้ามาในห้องร้องเรียกพระแม่ลักษมีพระแม่ปรากฏกายขึ้นสาวิตราเล่าเรื่องที่ศรียาจะให้ผู้ชายทำงานบ้านพระแม่บอกมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรสาวิตราบอกเธอไม่เคยนึกภาพเลยว่าสามีเธอกับลูกชายและลูกเขยจะทำงานบ้านได้อย่างไรพระแม่บอกบ้านเป็นของทุกคนดังนั้นทุกคนควรจะช่วยกันทำงานบ้านสาวิตราบอกแต่พวกผู้ชายไม่เคยทำงานบ้านมาก่อนทำไมศรียาถึงไม่เข้าใจพระแม่บอกว่าสาวิตราต่างหากที่ไม่เข้าใจทำไมเธอถึงบริหารร้านขายขนมหวานแทนพวกผู้ชายได้พวกผู้ชายจะเรียนรู้การทำงานบ้านได้อย่างค่อยเป็นค่อยไปเธอชอบคนที่เคารพผู้หญิงและทำงานโดยไม่คำนึงถึงเพศสภาพสาวิตราทำความเคารพพระแม่พระแม่อันธพาลหายไปแล้วสาวิตราก็รู้สึกหนักใจที่นิรันธรกับวิทยาธรจะต้องทำงานบ้าน